ตอนนี้โอบกับกี้อยู่ร้านที่ชื่อว่าบุญโภชนาค่ะ
แฮ
เป็นร้านที่เราจะแปะป้ายก่อนกินได้เลย ไก่เอาพันกว่าตัว ข้าวแปดโถ
ไก่สองพันตัว มึง ไม่มีการชน กุ้งมัน
อย่าตายนะ
เอาอันนี้กลับบ้าน
โอ๊ย มึงเราลืมผัดถั่วแขก
เนี่ย
มันคือทีเด็ดของอันนี้เว้ยชนถั่ว
Ready
มึงร้อน
อ๋อ
ถ้าเราสั่งชิงเต่ามาอย่างเงี้ย ปิด อี พี นี้กันลำได้เลยมึง